สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นแต่งกิ่งนะครับชินไดว่านะครับรหัส เอ่อ HT สองสามศูนย์นะครับ ครบทุกอย่างนะครับพี่ ใบ ไม่มีหักนะครับ นี่นะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้ผมน่าจะล้างคาบูเก็บไว้นานแล้วพี่เดี๋ยวลองติดให้ท่านชมดูนะครับ ขออนุญาตนะครับมันติดเท้านะผมต้องใช้มือเดียวนะพี่ขออนุญาตนะครับพี่ นิ่มเลยครับ คาบูเป็นแบบสองหกศูนย์นะครับหาผ้าปั๊มง่ายนะครับยางแยกก็ใช้ของบ้านเราหาของง่ายพี่ ในนี้ก็อาจจะระบีนะครับมีที่อาจจะระบีนะครับอันนี้ด้ามยกด้ามจับนะครับ ปีเนียมนะครับตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะเบานะครับด้ามจับนะครับ ครับควันนะครับ ควันสี่เซนนะครับ ถอดตัวนี้ได้นะครับ ถอดฝากล้องได้นะครับ กินได้ว่านะครับ น่าน่าจะน่าจะสองสามนะพี่ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็นำเอาไปล้างนิดหน่อยพี่ใช้งานได้เลยนะครับติดเลยนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ฟันครบๆไม่มีหักนะครับ ใช้น้ำมันสองทีผสมนะครับ